ไป มาเม็ดมาเม็ดไว้ ดีใจไปได้ไป ขวาเอมองตาขวา ขวา ขวา ไอ้ตักเอาไอ้ตักไอ้พัด กอดกันอยู่ครับไอ้ตักกับตุยะดูดเบกเบกเบกฟังกรรมการด้วย ฟังการกรรมการทั้งคู่ บอกให้แยกก็แยก ตุยะไอ้ตักไอ้ตุยะฝ่ายแดงไอ้ตักฝ่ายน้ำเงินกางเกงสีดำ เอ ตุยะต่อย ไอ้ตักไปยังไงไอ้ตักโดนต่อยทั้งไปทั้งทั้งตัวไม่ปั๊บ ห้ามใช้หัวนะห้ามใช้หัวนะ เอาตุยะหยุดเบกเบกปล่อย โถโถโถ โถแม่กันมาโถ แข้งขวาตุยะ ไอ้ตักบอกเตะมาเลยไม่เป็นไรอีเก็บไป ง้างแล้วง้างแล้วเดี๋ยวมือขี้ตกเดี๋ยวโดนก้านคอไอ้ตัก มือจะตกมือจะตกเดี๋ยวมืออย่าตก เดี๋ยวหาว่าโดนจุดไหนเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนไอ้ตุยะเตะขวา แล้วแข้งขวาคืนคนละที ต่อยขวาต่อยซ้ายโดนแล้วตุยะเอา โยนเบก เอายังไงไอ้ตักเตะซ้ายลำตัวดังเพียตุยะเตะคือไม่โดนโดนมาซ้ายขวาหอยตักไอ้ เฮ้ยโดนแล้วเอา เฮ้ยไอ้ตุยะโดนแล้วซ้ายขวา เอาเข้าคืนเอาแล้ว ใครจะโดนของใคร ไอ้ตักตุยะแข้งขวาลำตัว แข้งขวาลำตัว มา โอ้โหสนุกอีกแล้วคู่นี้ ใครจะโดนของใคร ตุยะฝ่ายแดงไอ้ตักฝ่ายน้ำเงิน ถีบ เอาหมดยกที่หนึ่ง ตุยะแดงไอ้ตัก ฝ่ายน้ำเงิน เตะขาไอ้ซ้ายเอาแล้วไอ้ตุยะโดนแล้ว ตุยะฝ่ายแดงเดินเข้าหาเตะขวา ไอ้ตักเตะซ้ายขวาเอา ไอ้ตุยะทีบ ตักไอ้ขวาไม่โดน ยังไม่โดนยังไม่โดนขวาก็ยังไม่โดนตุยะ ไอ้ตาหลบหลบใต้ขวายังไม่โดน ยังไม่โดนเอาให้โดนเอาให้โดน ใครจะโดนของใคร ใครจะโดนของใครเอาไอ้ตัก เตะขวารับตัวอีกแล้วโอ้โห เฮ้ยเอาแล้ว เตะขวาขึ้น เอา หยุด โดนแข้งซ้ายเฮ้ยโดนแข้งซ้ายลำตัวไปสองทีแล้ว ไอ้ตุยะ ไม่อะไรไม่เป็นไร มันไม่ไหว กดต้องมันโดนแข้งจุก โดนแข้งซ้ายครับ พี่เลี้ยงกดท้องให้หน่อย พี่เลี้ยง เอาแบ็คไว้ข้างบนนะเอาแบบถอดแบ็คกันไหมนกทั้งคู่เลย ถอดก่อน โดนแข้งไปสองแข้งไม่เป็นไร ถอดแบ็คถอดแบ็คไอ้ตาถอดแบ็คไว้ ตา